สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรพร จันทร์ชมพู วันนี้จะมาพูดถึงหนังลี้ลับที่มีชื่อเรื่องว่าหลับลืมตื่นตายค่ะ เริ่มขึ้นจากคริสติน ลูคัส ผู้หญิงที่ตื่นขึ้นมา ได้พบว่าตนเองไม่หลงเหลือความทรงจำใดๆ ในเรื่องราวอดีตมีเพียงไมค์ชายที่อ้างตนเองว่าคือสามีของเธอนั่นเอง ผู้ที่บอกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเธอ หลังจากได้พูดคุยกับสามีของเธอทำให้คริสตินรู้ตัวตนเองว่าสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปหลังจากได้รับประสบอุบัติเหตุร้ายแรง จนส่งผลให้เธอเหลือความจุสำหรับเพียง1วันเท่านั้น จึงทำให้เธอเหมือนกับถูกรีเซ็ตใหม่ในทุกๆเช้า หลังจากเธอลืมตื่นตาขึ้นมา แต่หลังจากที่ได้พบกับแน็กจิตแพทย์หนุ่มที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทำการรักษาเธอ กลับทำให้คริสตินรู้เรื่องราวแตกต่างจากที่เธอเคยเข้าใจมา ว่าเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นกับเธอไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่เธอเคยคิด แต่มันคือเจตนาจากใครบางคนที่ต้องการจะฆ่าเธอ คำเล่าของแน็กทำให้คริสตินกลับไปค้นพบกล้องวิดีโอที่เธอเก็บซ่อนไว้สำหรับบันทึกเรื่องราวต่างๆ เพื่อคอยเตือนตัวเองแต่สิ่งที่เธอพบก็คือเงื่อนงำจากความทรงจำในอดีตของเธอที่สาบสูญไป พร้อมกับคำเตือนที่ว่าอย่าเชื่อใจใคร ขอจบการเล่าเกี่ยวกับหนังลี้ลับเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ